ดีครับ อันนี้คือ FSZE นะครับ มาจาก Protege ไฟหัวตัดนะครับ ลองกันนะที่อู่ช่างกระพาด ครับ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องได้แล้ว นะกำลังทดสอบเดินเบาเครื่องอยู่ว่า เอ่อ เดินเบามันเท่าไหร่เครื่องนิ่งเรียบไหมนะครับ ดีครับ อันนี้คือเดินเบาปิดแอร์นะครับ เอ่อ อุณหภูมิ เดี๋ยวผมไล่ไปดูว่าเท่าไหร่ นี่นะ ตอนนี้คือเท่านี้ นะครับ เครื่องตัวนี้วิ่งมาเท่าไหร่วะเนี่ย หก หมื่นเก้าพันสามร้อยสิบสอง นะครับ ตอนนี้กำลังสตาร์ท warm เครื่องดู เดี๋ยวเราจะดูว่าเปิดแอร์เนี่ย มันรอบมันที่เท่าไหร่ได้ ชัดๆนะครับ เกียร์บวกลบ คันนี้มี แอร์แบ็กที่เบาะนั่งด้วยนะครับ เบาะหลังสามารถเบาะไม่ใช่เบาะหลังสิเบาะหน้าสามารถที่จะพับนอนราบได้นะครับข้างหลังเบาะข้างเนี่ยเป็นกระดอง ตอนนี้อุณหภูมิขึ้น ได้ที่ทำงานแล้วครับ รอบเดินเบา เท่านี้ ลองดูครับ เดินเบานะครับ ชัดๆอีกทีหนึ่ง ประมาณ ห้า หก เจ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบขณะปิดแอร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะทดลองเปิดแอร์ก่อนนะครับ เปิดแอร์แล้วครับ ไฟ เอ ซี ขึ้น อุณหภูมิตั้งไว้ ยี่สิบห้า พัดลม พัดลมทำงานป่ะ แอร์ไม่หมุนว่ะ ลมลมเครื่อง พัดลมเครื่อง เสียชีวิตไปแล้ว พัดลมเครื่องเสียชีวิตไปแล้ว นี่ครับ หลังจากเปิดแอร์นะครับ เรามาดูรอบเครื่องกันก่อนว่าเท่าไหร่ โอ้ ซูมให้ดูอีกทีหนึ่งใกล้ๆ นั่นแหละครับที่เห็นรอบเครื่อง เท่าไหร่ ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยครับ ก็คือเดินเบาเนี่ยมันจะประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบพอเปิดแอร์แล้วเนี่ยเดินเบาเจ็ดร้อย โอเคนะครับ โอเคทดสอบระบบเกียร์นะครับ อ่ะ
เลื่อนนะ
เลื่อน
R
เดี๋ยว โอเคอันนี้เกียร์ถอยครับ
N
N ว่างนะครับ
เอาเลื่อนดีกว่า
เลื่อนมาปุ๊บ
D D
เข้ามาดีนะครับนี่ดีแล้วน้ำมัน น้ำมันก็ดีรอบเครื่อง รอบเครื่องมันพยายามที่จะวิ่งนะครับปกติ อ๋อเติมคันเร่งช่วย ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วดีไปแล้ว
อันนี้ถ่ายถ่ายมาตรงนี้ถ่ายถ่ายมา โอ้ยมันทำไมมันสองเลยวะ
โอเคเกียร์ดีนะครับ
หนึ่ง
ตอนนี้เข้ามาในโหมดบวกลบ ตอนนี้อยู่ M เกียร์หนึ่งนะครับ ตบขึ้นไปเกียร์สองนะครับ อ่ะ
อันนี้ไล่ไล่ไปถึงสามไล่ได้
ตบขึ้นสาม ขึ้นสี่ ตบเกียร์เข้าได้นะครับกลับมาที่โหมดออโต้ ขับไปที่ N อ่าไหนลองลองสับอีกทีครับผลักผลักมาที่ดี อ่ะ D ครับ ตบมาในโหมด manual ครับ เห็นไหมครับโหมด manual ซ้ายมาผลักขึ้น
เดี๋ยวต้องเร่ง
สองใช่ไหมฮะ โอเค ครับ พอยกคันเร่งปุ๊บเกียร์มันจะถอยลงให้เอง
ครับ อ่าครับ
อ่าผลักมาสองนะครับ หนึ่งนะฮะ
อ๋อได้ได้ครับได้ได้
โอเค
ครับ
กลับมา
อ่าครับครับได้
โอเคกลับมาออโต้ กลับมาที่ N นะครับ โอเคละ
กลับแล้ว
ดับ แอร์ทำงานปกตินะครับตอนนี้ผมปรับอุณหภูมิ ยี่สิบห้า พัดลมแรงสุด แต่มันไม่ค่อยเย็นว่ะผมว่า
ใช่มันเรียกว่ามันมันมันไม่มีห้องเปล่า
เออว่ะแม่งแอร์ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นแม่งขี้หนาวไง